วันนี้นิทานก้อมขอเสนอเรื่อง เล่นท่ายากครับบุ้ยนิทานก้อม เล่นท่ายาก เออมื้อนี้บ่เอาบักไม้เออบ่บ่เอาอีไม้กับบักอินมันบ่เอาบักเหย้ากับอีสันกันแล้วกันครับ เออบักเหย้ากับอีสันเออแล้วก็เอี้ยสีกันแล้วกันเย่สีไปเคาะประตูโป๊ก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 ไปปลุกอีสันมากินเขาสันสันเอ้ยสันได้ยินแต่เสียงอีสันมันไห้สะอึกสะอื้นอยู่ในห้องนอน มึงเป็นหยังสันเบิ่นอีสันนี่อายุประมาณยี่สิบห้าปีเอออีสีกับประมาณสามสิบครับเป็นเย่น้องกันครับเออเย่กับพันมีผัวดอก <laughs> น้องกับพันมีผัวดอกมึงเป็นหยังอีสานมึงไห้สะอึกสะอื้นมึงเป็นหยังเปิดประตูบังดูสันอีสันก็เลยเปิดประตูเยสีเยสีเมื่อคืนบักยาวมันข่มขืนคอยว่าสันตายแล้วบัดนี้มันไปข่มขืนมึงอยู่ไสล่ะมันไปข่มขืนคอยอยู่ในป่าบักม่วงว่าสัน <laughs> อ่ะมึงเข้าไปย่างป่าบักม่วงคอยกลับไปย่างเล่นอยู่ป่าบักม่วงเมื่อคืนไอ้เงาข่มขืนคอยให้ตายได้อีสัน <laughs> อีสันนี่ก็ตัวเตี้ยล่ะครับสูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆนี่แหละกำลังน่ารักไหมประมาณร้อยห้าสิบห้ากับโบเตี้ยหลายไปได้นี่เนาะแม่นบ่แต่ว่าบักเง่าผมว่าคมขืนนี่มันสูงร้อยแปดสิบกว่าผมไหมพี่น้องเอาพี่น้องลองคิดเบิ่งครับเออเย่สีก็เลยว่าสันยายสันเฮากลับไปบอกพ่อผู้ใหญ่บ้านซะแล้วเออไปบอกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกผู้หลักผู้ใหญ่ไปเอิ้นบักเหย้ามาซะแล้วมาเคลียร์กันเออมันข่มขืนกันอีหลีบ่ว่าซั่นวะทีนี้ก็นัดผู้ใหญ่บ้านนัดผู้ซอยนัดผอ.โรงเรียนมาเด้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือครับแล้วก็ไปเอิ้นบักเหย้ามาครับไปลากข้อบักเหย้ามาว่ามันข่มขืนอีหลีบ่แล้วก็พาไปยังที่เกิดเหตุใต้ต้นมะม่วงครับบัดนี้พออีสันมันพ่อบักเหย้ามันก็แล่นเข้าไปทุบมึงข่มขืนกูเองหยังมึงข่มขืนกูเองหยังให้ตายครับบัดนี้เออผู้ใหญ่บ้านก็เลยว่าเอาจังซี่เอาจังซี่เออมันก็ต้องให้ความเป็นธรรมกันทุกฝ่ายนั่นแหละสูกับเป็นเด็กน้อยแล้วอย่างอีสันนี่มันก็ยี่สิบห้าแล้วส่วนบักเหย้าก็สามสิบปีแล้วมันต้องฟังความทั้งสองข้างเออที่มาจุอ้ากันอยู่ใต้ต้นบักม่วงเนี่ยมันเฮ็ดกันได้จังไดมันข่มขืนกันได้จังได เออบักหนึ่งสูงตั้งร้อยแปดสิบ อีหนึ่งสูงร้อยห้าสิบกว่ากว่า อีสันมาสันผู้ใหญ่บ้านว่าอีสันมันเฮ็ดท่าใด มันเฮ็ดสองท่าค่ะ นอนเฮ็ดหรือนั่งเฮ็ดหรือยืนเฮ็ด ยืนเฮ็ดทั้งสองท่าละค่ะ เอาหันยืนเฮ็ดมันสิเข้ากันได้จังใดมึงเตี้ยเตี้ยเขาสูงสูง เดี๋ยวหนูสิสอนให้เบิ่งเด้อค่ะ หนูจับ ไม่ไปยังซี่แล้วหนูก็ ยกขาขึ้นเฮ็ดดากแง่นๆไปยังซี่ค่ะ <laughs> แล้วเขาก็ตาบตาบอยู่ข้างหลังค่ะ โอ้ย สันผู้ใหญ่บ้านว่า มึงแสดงว่ามึงขยิงขาขึ้น หรือมึงหันดากไปเซเขา บักง่าวก็เลยตาบตาบอยู่ด้านหลังแม่นบ่ค่ะ มันเข่าบ่มันก็บ่เหลือละค่ะ <laughs> แล้วมันมีท่ายังอีก ท่าข้างหน้าแค่ โอ้ยท่าข้างหน้ามันเฮ็ดบ่ได้ดอกมึงเตี้ยเตี้ยเขาสูงสูง เขาเฮ็ดท่าใด หนูกะแขนต้นบักม่วงค่ะมันมีกิ่งแม่หนูกะแขนค่ะแล้วหนูกะกระโดดเอาขาไป กอดเอวเขาไว้ค่ะเขาก็ตาบตามมาด้านหน้าค่ะ โอ้ อีพอเอ้ย <laughs> สรุปพี่น้องว่าข่มขืนบ่ครับนี่ สองท่าเป็นท่ายืน บ่แม่นท่านอนครับ ท่าแรกก็คือกองก้นให้เขาขยิงขาขึ้น มันสิสูงไปไหนบักนั้นมันก็ย่อใส่ได้เด้พี่น้องมันก็ย่อใส่ได้บักเหย้ามันเหย้ามันก็ตาบตาบไปแล้ว ท่าที่สอง เกาะกิ่งไม้แล้วกระโดดเอาขาไปโอบเอวเขาแม่พี่น้อง เขาก็จับขาเขาก็ตาบตาบตาบเรียบร้อยครับพี่น้อง สรุปข่มขืนหรือบ่ข่มขืน เล่นท่ายากครับ ในที่สุดก็เลยผู้ใหญ่บ้านเอาแจงสี่ กูฟังเบิ่งแล้วนี่มันบ่เป็นการข่มขืนดอก มันเป็นการสมยอมกัน ในเมื่อสมยอมกันแล้วเห็นว่าคุณยุวลีว่าสมยอม <laughs> เมื่อสมยอมกันแล้วเอาสิบอ เออก็มาขอขมาอีพออีเมเพิ่น ยกขันหมากมาสู่ขอ แต่งงานกันสาแสวสูกสิมักกันนั่นละ ขนาดผู้หนึ่งสูงก็สูงร้อยแปดสิบผู้หนึ่งร้อยห้าสิบขนาดทายืนมันยังตาบตาบกันได้ครับ มันก็คล้ายๆกับอีกคดีหนึ่งนะครับ เอออันนั้นก็บอกว่าเขาข่มขืน ผู้สาวอายุสิบเท่าไหร่ล่ะเหรอยี่สิบกว่า <laughs> ยี่สิบกว่าปีครับ แต่ผู้บ่าวก็สิยี่สิบห้าเออผู้สาวยี่สิบสองผู้ชายยี่สิบห้าเนี่ย อันก็ว่าเขาข่มขืนเจ้าของ ตำรวจก็เลยสอบถามว่า เอาหันว่าเขาข่มขืนเขาเริ่มจังไดเขาเฮ็ดจังไดตำรวจสอบ คือมันเป็นจังสี่ค่ะ สองมือเขาขั้นนมหนูค่ะ สองมือไหม ทั้งสองมือเขาคั่นนมหนูค่ะ แล้วเขาก็เอาปากมาประกบหนูค่ะ ทึ่งจูบทึ่งคั่นนมค่ะ เอา ขั้นสองมือเขา คั่นนม ปากเขาประกบจูบ เขาก็ใส่ลิ้นเลี้ยเลี้ยยังล่ะ พลวันพลตู <laughs> ใส่ลิ้นผู้แล้ว น้ำศอกข้อเข้าไปเบิดกับพลวันพลตูคือปากก็อยู่บริเวณใบหน้าอยู่นี่แหละประกบกันนะครับพลวันพลตูส่วนสองมือก็บีบนมคั้นนม เอา แล้วผู้ใดเป็นถอดเป็นคนถอดส่งมึงหมายว่าใครเป็นคนถอดส่งหนู เอ่อพอดีหนู หนูถอดเองค่ะ <laughs> ว้า ใส่กางเกงยีนหรือกระโปรงกางเกงยีนค่ะ ป๊าดกระถอดยากปะนั่นเราให้ถอดกันแน่หนูเองค่ะ หนูเป็นคนถอดกางเกงยีนค่ะ และหนูก็เป็นคนถอดกางเกงในหนูเองค่ะ แล้วหนูก็จับของเขาใส่ค่ะ แล้วเขาก็ตาบตาบค่ะ <laughs> กรณีนี้ข่มขืนนะครับพี่น้อง สองมือเขาคั่นนม ปากประกบ ส่วนคนที่ถอดกางเกง ของตัวเอง แล้วก็รูดซิปของผู้บ่าวด้วย บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง แบบนี้มันไม่ใช่ข่มขืนครับถอดกางเกงยีนตัวเองแล้วก็ดึงกางเกงในตัวเองแล้วก็รูดซิปให้ผู้บ่าวถอดกางเกงให้ผู้บ่าว มันก็เรียบร้อยตัวแบบนี้ แบบนี้ข่มขืนบ่ครับ <laughs>